สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Z แปดร้อย ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะฮะจริงๆ มันคือโฉม สิบหก นั่นเอง รถคันนี้ครับวิ่งมา สองหมื่น กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาครับ มาชมมาเลย เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับเพียง สองหมื่นห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน สังเกตที่เรือนไมล์ครับ หน้าจอเนี่ยสวยใสนะครับ เหมือนใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับ กรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกตินี่แบบนี้เลยนะฮะ มาครับหัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีต้องบอกว่ามีรอยขันรอยสวิตเพียงเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานแต่โดยรวมถือว่าสวย แผงครอบบนเดิมสวยไม่มีรอย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยครับคันนี้มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์มาให้ด้วย ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือราง บอกแฮนด์เดิม กระจกไฟแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของแต่งนะครับ จาก จี ที อาร์ ครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี สามารถปรับระดับได้ ฝาปิดกระปุกมันเบรกแต่งจากโมทีฟครับ ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อนครับ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเรือรางเลยเห็นไหมครับ กุญแจเนี่ยให้มาครบ สาม ดอก ให้มาเกินด้วยครับ เกิน สาม ดอกนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ครอบถังเดิมนะครับ ไล่น็อตสีทองสวยครับ ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมไม่มีรอย สติ๊กเกอร์ warning นะครับยังมีอยู่ครบครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์เดิมสามารถลอกออกได้เลย สติ๊กเกอร์กันถังแต่งด้วยนะครับ กันรอยด้านข้างกันลื่นมีมาให้ด้วยครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับ เบาะเบาะนั่งเนี่ยนะครับปาดเบาะมานะครับ แต่ว่าหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับ ไฟดิ้งด้านท้ายสวย ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวหรือว่าล้มสไลด์นะฮะ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งจากโมทีฟโคมไฟหน้าเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งแบบ แอล อี ดี บังโคลนหน้าเดิมครับ มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มี รอยแตกร้าวนะครับกระบอกโช้คคู่หน้าเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างไม่มีรอยครับด้านหน้าครับยางครับยางคันนี้ครับสภาพที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับเพราะนี่คือ สองหมื่น กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับการล้มล้อหน้าแต่ง กระบอกโช้คคู่ล่างครับไม่มีรอยหินนะรถมันสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะกาบหม้อน้ำแต่งนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างขาวใสเหมือนใหม่ครับ กันล้มด้านข้างแต่งแบบตรงรุ่นนะครับจากโมทีฟนะครับแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มโลโก้ตัว Z อยู่ครบทุกตำแหน่งฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข็งเครื่องครับสีเดิมครับมาพร้อมกับการแข้งแต่งนะครับจากศูนย์นั่นเองนะฮะ พักเท้าฝั่งขวาครับไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจากโยชิมุระเป็นของแท้เบิกศูนย์แบบ slip-on ครับมาฟังเสียงกัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับมาดูครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะคันนี้ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสำหรับ Z แปดร้อย ขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Bridgestone Battlax สภาพที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่เตอร์เดิมติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งเลยครับพักเท้าสวยครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านแรงแต่งอีกด้วยนะครับการแข้งแต่งจากศูนย์ครับนี่มีมาให้ด้วยนะครับแข้งเดิมสวยครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแฟริ่งฝั่งซ้าย โลโก้ตัว Z อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับกันล้มแต่งตรงรุ่นจากโมทีฟหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับ แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแต่รุ่นนี้ไม่มี เอ บี เอส ครับเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่เพียงนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนฟรี ของเหลวใหม่ธนาคารก่อนส่งมอบแต่คันนี้ติดจองแล้วครับถ้าใครหาอยู่สับ Z แปดร้อยนะเดี๋ยวเราหาสภาพสวยๆเลขไมล์น้อยๆนี้มาให้นะครับคุณหาอยู่รีบมานะครับรีบเข้ามาจับจองติดตามกด ผลงานเราได้ที่หน้าแฟนเพจ Thundersuperbike นะครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ